มาแต่งหน้าลุคสวยฉ่ำไปออกงานกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้รองพื้นโจวีน่าตัวนี้นะคะ เพราะว่าปกปิดดีมากแล้วก็ให้งานผิวด้วย ต่อไปเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดบริเวณใต้ตาแล้วก็รอยสิวนะคะ จากนั้นก็จะใช้ blush สีชมพูสดใสแบบนี้เอามาทาบริเวณแก้มทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็เขียนคิ้วเป็นทรงตรงค่ะ น่าจะได้ดูมีความ soft และละมุน แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยนะคะ ต่อไปจะใช้สีน้ำตาลอ่อนอมชมพูมาทาทั่วเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเอามาทาบริเวณหางตาทั้งตาบนและตาล่างเลยนะคะ ต่อไปก็ใช้สีอ่อนเอามาไฮไลท์ dolly eye ค่ะ แล้วก็ใช้ glitter ทาบริเวณกลางเปลือกตา แล้วก็บริเวณ dolly eye ค่ะ ต่อไปก็มา contour จมูกแล้วก็กรอบหน้านะคะ แล้วก็ไฮไลท์บริเวณแก้มทั้งสองข้าง คาง จมูก แล้วก็ตาค่ะ ต่อไปเรามาติดขนตาปลอมกัน แล้วก็เริ่มทาปากได้เลยค่ะถ้าจะใช้สี matte ทาก่อน หลังจากนั้นก็เอา gloss มาลงทับนะคะ แล้วก็มาม้วนผมได้เลยค่ะ แค่